สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้ง แอร์นโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon ก็อาจจะเรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปสักพักนะครับ เพราะว่าแอร์เนี่ยมีธุระมากมายเลย รวมถึงไมค์เสียด้วยนะครับทำให้อัดคลิปไม่ได้ ช่วงนี้แอร์ก็เริ่มพอว่างบ้างนะครับ ก็เลยจะทยอยทำคลิปนะครับ จากที่ไม่ทำมาเกือบเดือนเลยทีเดียว โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปพูดถึงหนึ่งในทหารฝ่ายพันธมิตรนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าอาจจะโด่งดังที่สุดนะครับในบรรดา ทหารปรัสเซียในสงครามนโปเลียน เขาคือจอมพลเฒ่า ซึ่งไม่รู้จักคำว่าถอยและความกลัว เขาเป็นไม่กี่คนนะครับที่ไม่กลัวนโปเลียน แต่ก็พร้อมนำกองทัพเนี่ยไปสู้กับนโปเลียนตลอดเวลา แม้ส่วนใหญ่จะแพ้นโปเลียนนะครับ แต่ด้วยความที่เขาไม่กลัวนั่นแหละ และความดื้อด้านเขาเนี่ย มันก็เป็นส่วนนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถชนะนโปเลียนได้อย่างเด็ดขาดในภายหลัง เขาคือจอมพลเก็บฮาร์ดเลเบรชฟอน Blücher หรือผมจะเรียกสั้นๆว่า Blücher นะครับ ใครชื่นชอบประวัติของจอมพลเฒ่าคนนี้ก็มาติดตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือติดตามผ่านทางช่องทางต่างได้นะครับ หรือใครสนใจสมัครสมาชิกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่า Blücher เนี่ยเกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมคริสตศักราช หนึ่งเจ็ดสี่สอง ที่เมืองรอสต็อก ในดัชชีแห่งแมคเคลเบิร์กนะครับ โดยเขาเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กสุดนะครับ จากพี่ชายทั้งหมด ห้า คน แล้วก็ยังมีพี่สาวอีกสองคนนะครับ ถามว่าปี หนึ่งเจ็ดสี่สอง มันเก่าขนาดไหนเนี่ย ผมว่าสงครามเจ็ดปียังไม่เกิดนะครับ โดยเขาเกิดมาในตระกูลทหารม้า เช่นเดียวกับพ่อของเขานะครับ ซึ่งเป็นนายทหารม้าให้กับรัฐเฮเซลเคสเซิล โดยตระกูลของเขานะครับ ถือเป็นชนชั้นสูงผู้น้อย ซึ่งไม่มีที่ดินนะครับ ประวัติของ Blücher ในวัยเด็กนะครับ ค่อนข้างน้อย แต่ว่า Blücher เนี่ยครับ เป็นคนที่ค่อนข้างชอบขี่ม้านะครับ ล่าสัตว์ และก็พายเรือนะครับ รวมถึงชอบออกกำลังกาย ทำให้เขามีร่างกายแข็งแรง นอกจากนี้นะครับ พี่ชายของเขาเนี่ยก็จะเป็นทหารกันหมดเลยนะครับ ตามรอยพ่อของเขา รวมถึงเขากับพี่ชายนะครับที่ซิกฟรีกเนี่ย มักออกไปผจญภัยนะครับ กับนายทหารม้าสวีเดน ซึ่งตอนนั้นเขตของมัคเคมเบิร์กนะครับ อยู่ติดกับสวีเดนนะครับ ทำให้ Blücher กับพี่ชายเนี่ย สวีเดนเพอร์เมเนียบ่อยนะครับ จนท้ายสุดนะครับ เมื่อสงครามเจ็ดปีระเบิดนะครับ โดย Blücher นั้นเนี่ย มีวัยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น เขาก็ได้สมัครนะครับ ไปอยู่เป็นพลแตรนะครับ ในกรมทหารม้าฮุสซาร์ของสวีเดนชื่อสแปร์นะครับ ซึ่งในห้องน้ำพี่ชายของเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นทหารกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีบางคนเนี่ยตายในสงครามเจ็ดปีด้วย ส่วนแมคเคมเบิร์กเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่ข้างสวีเดน ออสเตรียกับรัสเซียนะครับ ในการทำสงครามกับรัสเซีย ภายใต้การนำของพระเจ้าเฟรเดริกมหาราช และเขาก็ได้รบกับรัสเซียนะครับ ในสวีเดนเพอร์เมเนีย แล้วก็รบครั้งแรกนะครับที่เมืองอันเคม ในช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ทำให้รับบาดเจ็บที่เท้า และในเวลาต่อมานะครับเมื่อกองทัพปรัสเซียล่าถอยเนี่ยกองทัพสวีเดนก็ตามรุกโจมตีเข้ามาในปรัสเซียนะครับ ในวันที่ยี่สิบเก้าสิงหานะครับในภารกิจลาดตระเวนเนี่ยพวกเขาพลาดท่านะครับ โดนกรมทหารม้าฮุซาเบลลิงของปรัสเซียเนี่ยซุ่มโจมตีนะครับ และเหล่าทหารม้าฮุซาปรัสเซียเนี่ยก็ล้อมพวกเขาไว้ แต่กลับกลายเป็นว่ามีจ่าสิบเอกคนหนึ่งนะครับชื่อซิฟฟีแลงเด็กเนี่ยก็ได้เสนอข้อเสนอนะครับว่าให้เจ้าเด็กหนุ่มทั้งสองคนเนี่ย มาต่อสู้พวกเราเถอะเอาง่ายนะครับก็คือจะให้โอนสังกัดจาก สวีเดนนะครับมาอยู่ปรัสเซียเลยโดยไม่ต้องมาเป็นเชลยสงครามนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ Blücher ก็เปลี่ยนมาอยู่กับปรัสเซียแบบงงๆนะครับ เขาเปลี่ยนมาใส่เครื่องแบบฮุซาร์ปรัสเซียสีดำกางเกงสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็เสื้อคลุมดอร์แมนสามแขนสีดำนะครับ รวมถึงยังมีตราหัวกะโหลกนะครับติดเป็นสัญลักษณ์ ในเวลาต่อมานะครับผบ.กรมของฮุซาร์เบลลิงเนี่ยครับก็ได้เขียนจดหมายนะครับขออนุญาตให้ Blücher นะครับเข้าสู่กรมทหารม้าฮุซาร์เบลลิงอย่างเป็นทางการโดยในเวลาต่อมานะครับ Blücher ก็ได้เป็นพลธงนะครับของกรมฮุซาร์และกลายเป็นหน่วยของ Blücher นะครับที่ถูกส่งไปชายแดนเหนือนะครับซึ่งก็ทำให้รบกับสวีเดน และในช่วงที่หลังหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะครับเขาได้เลื่อนยศเป็นร้อยโทนะครับจนกระทั่งถึงช่วงกรกฎาคมนะครับหน่วยของเขาเนี่ยก็ได้ถูกโอนย้ายนะครับอยู่ในสังกัดกองทัพของเจ้าชายเฮนรี่นะครับซึ่งทำการรุกรานแซกซอนและก็ได้รบใหญ่กับกองทัพพันธมิตรนะครับที่เมืองเฟยเบิร์กและกองทัพปรัสเซียนะครับได้รับชัยชนะอย่างงดงามหน่วยทหารม้าปรัสเซียนะครับรวมถึงหน่วยของ Blücher เนี่ยยังมีบทบาทนะครับในการชาร์จเพื่อทำลายแนวข้าศึก โดยในการยุทธใหญ่นี้นะครับเจ้าชายเฮนรี่เนี่ยสูญเสียทหารไปราว หนึ่งพันสี่ร้อย นาย ส่วนกองทัพออสเตรียกับพันธมิตรนะครับสูญเสียไปราว เจ็ดพันสี่ร้อย นายด้วยกัน แต่ Blücher ก็ไม่ได้ไปร่วมในการไล่ติดตามข้าศึกนะครับพวกเขาเนี่ย ถูกสะเก็ดกระสุนปืนใหญ่นะครับเข้าที่ขาทำให้ต้องพับบาดเจ็บนะครับที่เมืองไลซิกหลังสงครามเจ็ดปีนะครับเขาก็คงเป็นทหารในสังกัดฮุซาร์เบลลิงนะครับ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ใช่คนที่ชอบเรียนหนังสือขวนขวายหาความรู้นะครับเขาไม่ค่อยได้อ่านพวกศิลปะการสงครามเสียเท่าไหร่นะครับแต่มักจะเล่นพนันดื่มสุรา สังสรรค์และก็ล่าสัตว์นะครับกับเพื่อนๆ ซึ่งในช่วงระหว่างที่เขาอยู่ปรัสเซียนี่เองนะครับพ่อแม่เขาเสียชีวิตลงและในช่วงที่ด่านเจ็ดหกแปดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีวิกฤตการณ์ใหม่นะครับก็คือเรื่องของโปแลนด์นะครับซึ่งทั้งปรัสเซียออสเตรียรัสเซียนะครับก็ได้พยายามเข้ามาอิทธิพลในโปแลนด์และเกิดการแบ่งโปแลนด์ขึ้นมานะครับซึ่งเฟรเดริกเนี่ยก็สั่งให้ ทหารเนี่ยบุกเข้ามาในโปแลนด์บางส่วนนะครับเพื่อดูแลความเรียบร้อยแต่ก็กลายเป็น Blücher นะครับที่ที่ก็ได้ทำการปราบการลุกฮือของชาวโปแลนด์อย่างโหดเหี้ยมนะครับซึ่งมีครั้งหนึ่งเนี่ย Blücher ได้สั่งยิงเป้านะครับบาทหลวงโปแลนด์ซึ่งการกระทำโหดเหี้ยมนี่เองนะครับซึ่งทำให้พระเจ้าเฟรเดริกมหาราชเนี่ย ค่อนข้างไม่พอใจนะครับจนถึงมีคำสั่งให้ปลดนะครับหรือบังคับให้ Blücher เนี่ยเกษียณนะครับ ในคริสต์ศักราชเจ็ดเจ็ดสามทำให้ Blücher ช่วงนี้ว่างงานนะครับ และเขาก็ได้แต่งงานกับนางคาโรไลน์เมลลิงนะครับแล้วก็ได้ไปอาศัยในที่ดินของพ่อตานะครับซึ่งเขาแต่งงานด้วย ในช่วงนี้ครับ Blücher ก็ไม่ทำอะไรนะครับแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วก็ทำฟาร์มนะครับ พยายามรวบรวมเงินเพื่อซื้อที่ดินของตัวเองซึ่งเขาก็พยายามจะเขียนจดหมายหาพระเจ้าเฟรเดริกตลอดนะครับว่าขอให้เขาเนี่ยกลับกองทัพได้ไหม แต่เฟรเดริกก็ปฏิเสธตลอดนะครับเพราะมองว่า Blücher เนี่ยเป็นคนโหดเหี้ยม จนกระทั่งเฟรเดริกมหาราชสวรรคตนะครับ แล้วก็ทำให้เฟรเดริกวิลเลียมที่สองนะครับขึ้นครองราชย์แทนคำร้องขอของ Blücher ก็เป็นผลนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมคริสต์ศักราชเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ในวัย สี่สิบสี่ ปีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเกษียณหมดนะครับ Blücher เนี่ยได้กลับเข้ารับราชการทหาร ในสังกัดกรมทหารม้าฮุซาร์ที่แปดนะครับ หรือมีชื่อเล่นว่าฮุซาร์แดง เขาได้เริ่มตำแหน่งยศเป็นพันตรีนะครับ ซึ่งหน่วยฮุซาร์แดงเขาเนี่ยนะครับ ก็ได้บุกเข้าไปในดัตช์นะครับ เพื่อแทรกแซงการเมืองในดัตช์ ก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับ Blücher เนี่ย จะเริ่มมีเงินมากขึ้นนะครับ และก็ได้ซื้อบ้านที่ลัมเมลเบิร์กนะครับ อันเป็นสถานที่ที่อยู่ของเขาอย่างถาวร และในที่ลานเจ็ดแปดแปดนะครับ เขาก็ได้เลื่อนยศเป็นพันโท และเมื่อสงครามเดือฝรั่งเศสเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงคริสต์ศักราชเจ็ดเก้าสอง หน่วยของ Blücher นะครับ ก็ยังไม่ได้เข้าร่วมในการยุทธแต่อยู่แนวหลังนะครับ จนกระทั่งเวลาต่อมาเนี่ย Blücher นะครับก็ได้ขึ้นเป็นผบ.กรมทหารม้าฮุซาร์แดงนะครับ ในคริสต์ศักราชเจ็ดเก้าสี่ แทนที่ผบ.กรมคนเก่าที่เกษียณไปนะครับ แล้วก็ได้อยู่สังกัดกับนายพล โมเวนดอฟนะครับ ซึ่งคุมกองทัพแห่งไลน์ โดยหน้าที่ของ Blücher ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือการเป็นหน่วยลาดตระเวนนะครับ ซึ่งเขามีวีรกรรมกล้าหาญนะครับ ออกซุ่มโจมตีและปฏิบัติงานหลายครั้ง จนนายพลโมเวนดอฟนะครับ ค่อนข้างชื่นชมในผลงานของ Blücher มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่กรีนสตัดนะครับ โดยเขาเนี่ยก็ได้สังเกตการเห็นทหารม้าฝรั่งเศสถึง สี่ร้อย นายนะครับ ซึ่ง Blücher เนี่ยก็ได้เปิดฉากซุ่มโจมตีทหารม้าฝรั่งเศสนะครับ แบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้เขาเนี่ยสามารถจับทหารม้าฝรั่งเศสได้มากถึง สามสิบสอง นายด้วยกัน รวมถึงทำให้ทหารม้าฝรั่งเศสบาดเจ็บล้มตายร้อยกว่านายครับ ซึ่งก็ทำให้โมเวนดอฟนะครับเขียนชื่นชมวีรกรรมกล้าหาญนี้ไปถึงพระเจ้าเฟรดริกวิลเฮมที่สอง อย่างไรก็ตามนะครับวีรกรรมกล้าหาญของ Blücher เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้สงครามชนะนะครับ เพราะทางปรัสเซียเองก็ไม่ได้อยากรบเท่าไหร่อยู่แล้วและในที่สุดนะครับกองทัพปรัสเซียเนี่ยก็ถอยทัพข้ามแม่น้ำไรน์นะครับ แล้วก็เจรจาสันติภาพกับฝรั่งเศสในคริสต์ศักราชเจ็ดเก้าห้านะครับ ซึ่ง Blücher ก็ค่อนข้างไม่พอใจนะครับที่อยู่ดีเนี่ยปรัสเซียถอนตัวสงคราม โดยเขามองว่าความแตกแยกของฝ่ายพันธมิตรนะครับทำให้สงครามครั้งนี้พ่ายแพ้ และก็มองว่ายุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดของยุคแห่งยอร์กนะครับหรือผบ.กองทัพอังกฤษเนี่ยซึ่งดูจะปกป้องฟลานเดอร์กว่าเยอรมันนะครับ ทำให้ปรัสเซียเนี่ยเสียเปรียบรวมถึงความอ่อนแอของ Holy Roman Empire นะครับหรือออสเตรียเนี่ย ก็มีส่วนทำให้สงครามครั้งนี้พ่ายแพ้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับประสบการณ์ในการสู้รบในสงครามในฝรั่งเศสเนี่ยก็ทำให้ Blücher นะครับ ได้มีความรู้ทางยุทธวิธีมากขึ้นและหน่วยฮุซาร์แดงเขาเนี่ยครับก็มีผลงานยอดเยี่ยมด้วยกัน โดยตลอดสงครามสองปีนะครับหน่วยเขาเนี่ยสามารถจัดเชลยถึง สามพันหนึ่งร้อย นายรวมถึงนายพลหนึ่งนายด้วยนะครับแล้วยึดปืนใหญ่สิบเอ็ดกระบอกรวมถึงธงชัยหกผืนนะครับ ตามเวลาผ่านไปนะครับปรัสเซียเนี่ยก็ไม่ได้ทำสงครามกับฝรั่งเศสนะครับจนฝรั่งเศสเนี่ยขยายอิทธิพลเข้ามาในเยอรมันเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามนะครับกษัตริย์หนุ่มคนใหม่ของปรัสเซียอย่างเฟรดริกวิลเฮมที่สามนะครับ ก็ได้ตกลงทำสนธิสัญญากับนโปเลียนนะครับเพื่อจัดการแก้ปัญหาเยอรมันนะครับซึ่งการตกลงกันนี้นะครับทำให้ปรัสเซียเนี่ยได้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ในฝั่งซ้ายของแม่น้ำไรน์รวมถึงเมืองมุนสเตอร์นะครับซึ่ง Blücher เนี่ยก็รับผิดชอบนะครับให้ไปประจำการที่เมืองมุนสเตอร์ และดูเหมือนลูกสาวของ Blücher นะครับก็ได้ไปแต่งงานกับชนชั้นสูงในเมืองนะครับซึ่ง Blücher เนี่ยก็ได้ทำการดองญาติพวกเขาเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อสงครามนโปเลียนเกิดขึ้นนะครับในคริสต์ศักราชหนึ่งแปดศูนย์สามฝรั่งเศสเนี่ยได้ยกกองทัพเข้าโจมตีเมืองฮันโนเวอร์นะครับซึ่งมันก็อยู่ใกล้กับเขตอิทธิพลปรัสเซียจึงก็เลยสร้างความระแวงให้ปรัสเซียอีกครั้งหนึ่งและ Blücher เองนะครับก็เริ่มเห็นว่ากองทัพปรัสเซียเนี่ยมันค่อนข้างดูล้าสมัยนะครับแล้วก็ไปอยู่กับพวกเหล่านายทหารหัวใหม่ของปรัสเซียนะครับเช่นชาร์นฮอสเช่นไกซเนานะครับ ในการพยายามรวมหัวกันไปรุกกองทัพปรัสเซียซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก ทาง Blücher เองก็ไม่พอใจนะครับซึ่ง ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นรุกรานฮันโนเวอร์นะครับพอมันใกล้กับเขตมุนสเตอร์นะครับซึ่งเขายึดครองอยู่ก็เลยทำให้การติดต่อระหว่างมุนสเตอร์กับเบอร์ลินนะครับเป็นไปอย่างยากลำบากคริสต์ศักราชหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับในวันนั้นเนี่ยเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะครับซึ่งเฟรดริกวิลเฮล์มที่สามเนี่ย ก็ยังคงยึดความเป็นกลางนะครับทั้งที่ทั้งฝรั่งเศสกับรัสเซียเนี่ย ต่างเดินทัพผ่านเขตพวกเขาก็น่าด้านนะครับซึ่งท้ายสุดเนี่ยก็ทำให้พระเจ้าเฟรดริกวิลเฮล์มที่สามนะครับ ได้เรียกระดมพลขึ้นมาแล้วก็ได้มีการตั้งกองทัพนะครับโดยให้ดยุคแห่งบรุนสวิกนะครับเป็นผบกองทัพในช่วงคริสต์ศักราชหนึ่งแปดศูนย์ห้าแต่ก็ยังไม่มีการรบนะครับเป็นการเตรียมตัวไว้เฉยและ Blücher นะครับก็ได้มาอยู่สังกัดของดยุคแห่งบรุนสวิกและหน่วยฮุสซาร์แดงของเขานะครับก็ได้มาร่วมกองทัพหลักในพวกนี้เองนะครับที่ Blücher เนี่ย ก็ได้เลื่อนยศเป็นนายพลอย่างไรก็ตามนะครับสงครามนี้ครั้งที่สามเนี่ยก็จบลงด้วยชัยชนะของฝรั่งเศสนะครับยิ่งทำให้ฝรั่งเศสเนี่ย มีอิทธิพลเพิ่มเติมขึ้นในเยอรมันนะครับ เอาง่ายเลยครับดัชชีแห่งคีระเบิร์กเนี่ยซึ่งมูราปกครองเนี่ยอยู่ห่างจากมุนสเตอร์นะครับแค่เจ็ดสิบไมล์เท่านั้น แล้ว Blücher นะครับก็เริ่มเห็นทหารฝรั่งเศสเนี่ยป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาแถวเยอรมันมากขึ้นนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งมูรากับ Blücher เนี่ยก็พยายามที่จะไม่ทะเลาะกันนะครับ จนกระทั่งการเมืองของฝรั่งเศสกับปรัสเซียเริ่มตึงเครียดขึ้นนะครับ เช่นเรื่องที่นโปเลียนนะครับแอบไปดีลลับ ยกฮันโนเวอร์ให้อังกฤษนะครับแทนที่จะเป็นปรัสเซียตามที่ตกลงกันไว้หรือการที่นโปเลียนนะครับได้ขยายอิทธิพลเข้ามาในเยอรมันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับรวมถึงฝ่ายนิยมสงครามนะครับซึ่งนำโดยพระราชินีหลุยเนี่ยก็ได้กดดันให้เฟรดริกวิลเฮล์มที่สามนะครับทำสงครามท้ายสุดนะครับช่วงสิงหาคมเนี่ยเฟรดริกวิลเฮล์มที่สามนะครับก็ได้ยื่นคำขาดนะครับให้ฝรั่งเศสเนี่ย ถอนทหารกลับแม่น้ำไรน์หมดนะครับ แล้วก็สั่งระดมพลเต็มรูปแบบ Blücher เองก็ร่วมกองทัพหลักนะครับดูเหมือนสงครามเนี่ยจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ระหว่างฝรั่งเศสกับปรัสเซียอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเป็นสงครามที่จะเปลี่ยนปรัสเซียนะครับ รวมถึง Blücher เนี่ยไปตลอดกาล ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปจอมพล Blücher ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือติดตามผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ